ตามมานะคะ ตามมา มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ตามมานะคะ ตามจากช่องปังปอนลูกแม่เกียง มาช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรต่อนะคะ มาดูยายไข่หวานของเรา ไลฟ์สดต่อนะคะ วันที่ 12 สิงหา 68 นะคะ วันนี้วันแม่นะคะ มาไลฟ์สดลูกๆ ทุกคนอยากเห็นไข่หวาน ไข่หวานคนสวย นอนน่าเอ็นดูมาแล้ว <laughs> น่ารักมากเลย ไวมาก น่ารักมากเลย มีใครมาบ้างรายงานตัวหน่อยค่ะ ใครมาบ้าง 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 อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามมาด้วยนะ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> น่ารักจริงๆเลย น่ารักมากเลยอ่ะ โห ไวมาก แม่เกียงก็ไวด้วย <laughs> รีบไลฟ์เลย เพราะว่าจะได้ไม่ขาดตอนนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนช่องเท่านั้นเอง เราจะได้ไม่ขาดตอนนะคะ มีใครมาบ้าง ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเข้ามาแล้วขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีค่ะ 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 มาแล้ว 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 ทำไมไลฟ์เวลานี้ ก็พอดี ตอนแรกไลฟ์อยู่ช่องปังปอนลูกแม่เกียง พอดีแม่เกียงนั่งอยู่กับลูกๆอ่ะ เห็นลูกมาอยู่กันเต็มเลยก็เลยไลฟ์ให้ดูกันนะคะ ทีนี้ก็พอไลฟ์เสร็จแล้วแม่เกียงก็ผ่านไป 20 กว่านาที ก็เลยมาไลฟ์ช่องนี้บ้างดีกว่าจะได้ไม่ต้องทำคลิปว่างั้นนะคะ ก็เลยมาไลฟ์ช่องนี้เลย น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะคุณรุจิลา เลยมาไลฟ์ช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามากันไวมากเลย ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ มันตกไหมไม่ตกค่ะ ไม่ตก แต่เมื่อกลางวันมีตกนิดหน่อย เมื่อคืนตก แต่วันนี้ไม่ตก วันนี้ยังไม่ตกแรงนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกหรือเปล่า ไข่หวานตัวโตไวมากใช่ไหม โตไวมากเลยใช่ไหม ตัวยาว ตัวยาว หลับค่ะ จอมซนของเราหลับ เดี๋ยวตื่นมาก็จะมาทะเลาะกันกับพี่ข้าวสวยเนี่ย <coughs> พี่เสกก็หลับ แต่มีน้องไข่หวานเนี่ยทำให้ข้าวใหม่คึกคักนะคะ ข้าวใหม่เล่น ย้อนไปดูได้นะคะ ย้อนไปดูที่ปังปอนลูกแม่เกียงนะ แม่เกียงเพิ่งจบไลฟ์ พอจบปุ๊บแม่เกียงก็มาช่องนี้เลย เพราะว่าบอก FC ว่า แม่เกียงจะได้ไม่ต้องทำคลิปแล้ว งั้นมาไลฟ์ตรงนี้ต่อเลย ช่องนี้ต่อเลยนะคะ วันนี้วันแม่ ขอพี่เกียงสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณมากๆค่ะ คุณรุจิราขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีวันแม่ทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ น่ารักจัง หลับลึกด้วย นี่หลับจริงๆจังด้วย ตะหมูกนี่ตะหมูกสีชมพูเลยตะหมูกอ่ะ ฮะ ตะหมูกสีชมพูเลย หนูน้อยเอ้ยนี่ดูเขาไว้ใจขนาดไหนหนูสิ ดูขนาดทำอย่างนี้ยังไม่ตื่นเลยนะคะทุกคน เป็นขวัญใจ FC แล้วใช่ไหมไข่หวาน หลับสบายเลยอ่ะ น่ะ ขนาดทำงี้ยังไม่ตื่นเลยนะคะนี่เขาไว้ใจเรามากแค่ไหนดูเอาแล้วกัน มาอยู่วันที่6วันนี้วันที่12 6วัน 6วัน 6วันแล้วไว้ใจแม่ขนาดเนี้ยดูเอาก็แล้วกัน เนี่ย ไม่มีหวาดระแวงไม่มีกลัว ไม่มีกลัวเลยนะคะไม่มีหวาดระแวงเลยนี่ ดูความน่ารักของนาง น่ารักใช่ไหมคะ สงสัยกลางวันเล่นเยอะใช่กลางคืนไม่นอน เชื่อไหมกลางคืนไม่นอนจริงๆไม่เชื่อต้องจับออกจับออกไม่รู้กี่รอบกลางคืนอ่ะเขามาแบบ มามุดมา ขี่ตัวนั่งตัว มา หายใจเข้าหูอะไรเงี้ยคือสารพัดที่เขาจะทำอ่ะ ต้องจับออกอ่ะ เขานินทาน่ะ เอาตื่นก็ไม่ เอาไม่งงเงียเลยเหรอลูกตื่นก็ไม่งงเงียเลย ตื่นแล้วไปเลย ไปเลยเหรอ เอาไงเอาไง เอาไง เอาไงกันนี้ อวยพรให้แม่เกียงอีกรอบขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อวยพรให้แม่เกียงอีกรอบน่ารักจริงๆตื่นซะแล้ว ดู ดู เอาไงต่อ จ๋า จ๋า เออนอน <laughs> ดูเอาดูเอา ดูความสบายของเขาอะ ไข่หวานสวยจังหนูยังง่วง เอ้า อ๋อไม่ให้ค่ะ <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ค่ะพี่เอสไม่ให้ค่ะ สมมุติว่า ไม่ต้องขอ ไม่ต้องขอค่ะพี่เอสไม่ต้องขอ เอ็นดูไม่ต้องขอซื้อยังไม่เอาเลย ซื้อ100,000ก็ไม่ให้ไม่เอาเงินเดี๋ยวก็ใช้หมด เขาอยู่ตรงนี้เขามีความสุขแล้ว สุขสันต์วันแม่ค่ะเช่นกันนะคะคุณนงนุชขอบคุณมากค่ะ ไม่ว่าแต่ไข่หวานเลยลูกๆทั้งหมดในบ้านแม่เกียงอ่ะ ถ้าใครมาขอซื้อแม่เกียงก็ไม่ให้ ขอเฉยๆยิ่งไม่ให้ใหญ่เลยมาขอซื้อแม่เกียงก็ไม่ให้เพราะว่าพวกเขารักเราแล้ว ไม่ให้เหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> คนอยู่นอกจอเขาคนอยู่นอกจอยังไม่ให้เลยใช่ไหม ไม่ให้ค่ะยังไงก็ไม่ให้ แม่เกียงแปลกนะว่าแล้วเชียว แม่เกียงแปลกนะคือแบบว่า เลี้ยงลูกแล้วอ่ะแม่เกียงไม่คิดจะหาบ้านต่อนะ ก็มีบ้างบางอารมณ์แบบว่าจะหาบ้านไหมแต่รู้อยู่ว่าไม่มีใครมาเอาอยู่แล้วแหละบางทีก็เหมือนกับว่ารับมาเงี้ยรู้สึกว่าจะเป็น3สายหรือเปล่ารับมาแล้วก็ รู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครเอาแต่ก็พูดไปว่า มีใครจะเอาไปเลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ แม่เกียง ไม่ให้ดีกว่าเพราะว่า เลี้ยงพวกเขาแล้วเราก็รักพวกเขาอะนะคะ ก็สงสารพวกเขา นี่อีกอย่างหนึ่งบ้านแม่เกียงอยู่ไกลคงไม่มีใครมาเอาอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม <laughs> บ้านอยู่ไกลคงไม่มีใครมาเอา เขาคือความผูกพัน ใช่ใช่ค่ะใช่ เรารักเขา อยู่ด้วยกันไม่นานก็รักรักนี่ รักใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ จอมแสบเอ้ยจอมแสบเอ้ยนอนต่อนี่นอนต่อนี่ฮะ นอนต่อนี่นอนต่อ มีใครอยากไปหาพ่อใหญ่ไหมเอ่ย มีใครอยากไปหาพ่อใหญ่ไหม เดี๋ยวพาไปดูพ่อใหญ่ ไปไหมคะ หืม ตาดำข้างหนึ่งอะ ตาดำข้างหนึ่ง คนสวย สวัสดีวันแม่ค่ะไปค่ะ ไปคนเดียวเองเหรอ ไปคนเดียวเองเหรอคะ หนูง่วงค่ะแม่ ไปค่ะคิดถึงพอดีอ่ะไปสองคนก็ยังดี <laughs> อ่ะถ้าใครไม่ขี้เกียจพิมพ์ขอไปค่ะว่าไป ขอว่าเขาไปเอา ได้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  น่ารักมากเลยขอคำว่าไป องครักษ์พิทักษ์แม่ องครักษ์พิทักษ์แม่เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รักรักชาชาห้ามออกนอกบ้านนะรู้ไหม ห้ามออกนอกบ้านนะลูกห้ามออกเด็ดขาดเลยนะ รู้ไหมห้ามโดดออกนอกบ้านนะรู้ไหมลูกเดี๋ยวไปโดนยาเบื่อเขา รู้ไหมเดี๋ยวไม่ได้เจอหน้าแม่นะลูกรู้ไหมคะ รู้ไหมแม่รักแม่รักชาแม่รักแม่รักลูก แม่รักรู้แล้วรู้แล้วลูกรู้แล้วรู้แล้วไปไปไม่ไปหาพ่อใหญ่ก่อน ไป โป้เอ้ย โป้ โป้ครับ ไป ใครตามแม่มา มา ตามมาไหม มาไหม ตามมาไหม มาไหม ไม่ <laughs> มีใครมา โอ้โหแมลงเยอะมากต้องปิดไฟนะเนี่ย มีแมลงนั่นไล่แมลงลูก แตงร้านใต้แมลงเหรอลูก ฟักทอง พ่อใหญ่ จ้าเอ จ้าเอ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ จ้าเอ ทำอะไรลูกปังปังข้าวหลามทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันลูกพ่อใหญ่เอ้ย ทุกคนคิดถึง คิดถึงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ครับ คิดถึงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ครับ นอนดูอะไรเขานอนดู <laughs> ดูเงาดูเงาแม่นี่นี่นี่เงาเงาแม่เขามองดูเงา เขานั่งของเขาวันที่14หมอก็นัดนะคะเดี๋ยวไปหาหมอที่14สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่ครับ เวลาป้อนยาเขาเราสงสารสงสารกลัวเขาเครียด เพราะกินยาเยอะเกิน แต่เขาก็ฉี่ได้แล้วนะคะคิดถึงพ่อใหญ่ครับขอพ่อใหญ่สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับน่ารักพ่อใหญ่ขอบคุณครับ พ่อใหญ่ครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยววันที่14ให้ถึงวันที่14แล้วก็วันที่14ก็ไปหาหมอก็เดี๋ยวถามหมอว่าต้องให้ต่อไหมนะคะ จะต้องให้ต่อไหมถ้าให้ต่อถ้าหมอบอกว่าให้ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ดูกำหนดที่หมอบอกนะคะต้องเอาตามที่หมอบอกเพราะว่าเราต้องทำตามที่หมอแนะนำถึงจะทำได้นะคะ การให้น้ำเกลือให้กี่วันกี่วันต้องให้หมอเป็นคน บอกมานะคะ เราจะให้แบบว่าตามใจเราไม่ได้ต้องให้หมอเป็นคนพูดนะคะก็เดี๋ยวรอดูวันที่14แล้วเดี๋ยวถามหมอว่าต้องให้น้ำเกลือต่อไหม ถ้าให้น้ำเกลือต่อก็จะต้องให้ก็ให้นะคะพ่อใหญ่ให้ไม่ยาก ให้ง่ายมากเลยพ่อใหญ่อะ ว่าไงลูกหืม ฟักทอง แตงร้าน ฟักทองแตงร้าน มาแล้วปีโป้ก็มา ปีโป้ก็มาองครักษ์ มากันหมด องครักษ์พิทักษ์แม่ เขาดีดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะการร่าเริงเนี่ยพ่อใหญ่เป็นแมวที่ไม่ร่าเริงอยู่แล้วเป็นแมวที่หน้าเดียวอยู่แล้ว ไม่ค่อยเดินไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไร ก็เขาก็เดินปกติแหละแต่ว่าเขาไม่ค่อยแบบว่ากระโดดโลดเต้น นะคะ แต่เขาก็ดูดีขึ้นดูดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหมลูก หืมใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้นะลูกนะ ใช่จากแมวดุมากๆ <coughs> อุ้มกอดได้แล้วนะคะ อุ้มกอดได้แล้ว ไม่เกียงไม่อยากจับเขาถ้าจับเขาแล้วเขาจะลุก ให้เขานั่งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเอามือไปลูบหัวจับหัวเขาเนี่ยเขาก็จะลุก ใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก หืม เอ้าใครมานอนใกล้แม่เนี่ยฮะ แตงร้านเหรอลูกแตงร้านมานอนใกล้แม่เหรอ พ่อใหญ่หน้าเดียว <laughs> ฉายาคือพ่อใหญ่หน้าเดียว พ่อใหญ่หน้าเดียวใช่ไหมลูกหน้าเดียวจริงๆตาหวานด้วย ตานี่หวานฉ่ำเลยพ่อใหญ่อะ ลูกกระตาดำนี่ชนกัน <laughs> เวลาเขาอันนี้ลูกกระตาดำชนกัน คือเขา ไม่แบบว่าเหมือนตอนมาแรกๆนะคะมาแรกก็จะหลับอย่างเดียวตอนนี้เขามีการตื่นเต้นมองโน่นมองนี่ดูโน่นดูนี่นะคะก็มีการตื่นตัวมากขึ้นถ้าตอนแรกๆที่เขามาเนี่ยเขาจะนอนอย่างเดียว เขาไม่ตื่นตัว สวัสดีค่ะตอนนี้เขาดูตื่นตัวอยากรู้อยากเห็น นู่นนี่นั่นเดินไปมานะคะได้อยู่ ตอนมาแรกนี่คือมีแต่หลับ ใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหม ใช่ไหมครับพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย แตงล้าน ฟักทองนอนอยู่นู่น แตงล้าน ปังปังปังนอนอยู่ข้างๆพ่อใหญ่นั่นนะ แต่ก่อนเขาอยู่ห้องกับปังปังพ่อใหญ่อะแม่เกียงต้องย้ายออกมาห้องนี้เพราะว่าพ่อใหญ่เป็นริวนะคะห้องนี้เป็นห้องริว ทีเนี้ยปังปังข้าวหลามไม่ได้เป็นริว ดีที่โชคดีที่ ไปตรวจแล้วน้องๆไม่ติดริวนะคะ <coughs> ถือว่าโชคดีมากๆเลยอยู่กันนานมากด้วย พ่อใหญ่ดีขึ้นแล้วค่ะ วันที่14ก็ไปตัดไหมแล้วก็คุณหมอนัดตรวจนะคะตัดไหมด้วย ใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหม อดทนมากเขาเป็นแมวที่อดทนมากๆเลยนะคะพ่อใหญ่อะ เขาเป็นแมวน่าสงสารนะอดทน อดทนมากๆเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ครับ ดูตาสิดูตาสิ ใคร อะไรลูกเรียกแม่ทำไม แม่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เรียกเนี่ยทางนู้นก็เรียกแม่หน่อย ห้องนู้นเนี่ยแม่ ใช่แววตาเขาน่ารักพ่อใหญ่อะ มันมืดๆนะคะดูไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะมันไม่เหมือนกลางวันเนาะ ครับก็มีเสียงมีเสียงร้องมีเสียงร้องครับ ครับลูก ครับ เดี๋ยวเขาคิดว่าจะป้อนยาเขาเดี๋ยวเขาลุกหนี คิดว่าแม่จะป้อนยาเขาเขาลุกหนี อ๋ออยากให้ปูพื้นใช่ไหม แต่ตรงนี้ก็ดีอยู่นะคะ เห็นไหมไปแล้วแม่มาใกล้เขาก็ไปแล้วตอนนี้อันนี้แบบนี้ก็ดีอยู่นะคะเย็นดีอยู่นะ ล้างสะอาดนะคะล้างแล้วก็ มันก็ดีอยู่นะคะพื้นปูน มันก็จะได้มีไอเย็นๆขึ้นมาหน่อยเนาะ ถ้าหน้าร้อนมันก็จะได้ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ได้เนาะไม่เป็นไรหรอก ตัวใหญ่น่ารักอ่อนโยนเป็นเยอะยิ่งทำหมันแล้วยิ่งดูอ่อนโยนนะคะถ้าทำหมันแล้วเขาจะ ไม่เกเร ทำหมันแล้วอะ นั่งเล่นแล้ว ฝั่งโน้นก็เฝ้าแม่เรียกแม่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เรียกแม่ จูๆไถกิ้งไปกิ้งมาใช่ไหมใช่ใช่พื้นปูนมันจะมีความเย็น ความเย็นเวลาร้อนมันจะมีความเย็นอยู่บ้าง ถ้ากระเบื้องไม่ร้อนร้อนนี่คือร้อนระอุไปเลยกระเบื้อง อย่างนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเดินไปเดินมาตอนนี้มันก็เริ่มเงาแล้วนะ พื้นปูนเริ่มเงาแล้วนี่ทะเลาะกันเอง นี่ปังปังข้าวหลามไม่ต้องทะเลาะกัน ปังปังข้าวหลาม ไม่ต้องทะเลาะกันลูก ไม่ทะเลาะตอนนั้นพ่อใหญ่น่าจะยังไม่ได้ทำหมัน มันคงมีกลิ่นของการที่เป็นแมวตัวผู้อ่ะ ทำให้เขาทะเลาะกัน ทีนี้ตอนนี้ก็ไม่ทะเลาะแล้วค่ะไม่ทะเลาะแล้วเขาทำหมันกันแล้วไม่มีทะเลาะกันแล้ว มีบ้านคนละหลังละหลัง อยู่บ้านคนละหลังละหลัง ปังปังข้าวหลามเกเรกัน ดูองครักษ์ ปีโป้ ปีโป้กับจูหรูเอ้าเบาลูกเล่นกันเบาๆ ปีโป้ จูหรูใบชา พี่กี้ ใบเตยอย่างนั้น องครักษ์พิทักษ์แม่ ฝั่งโน้นก็ห้องชายทะเลนะคะมันจะมืด หน่อยเพราะว่าไฟมันไม่พอ เปิดไฟเยอะไม่ได้แมลงเยอะมากๆ แมลงเยอะ ยิ่งดินแม่เกียงก็ต้องให้มีดินเพราะว่าหมาก็จะขุดดินอยู่นะคะ แม่เกียงจะให้มีดินเพราะหมาขุดดิน มีดินอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ให้หมาเข้าไปขุดดินนอนเวลาหน้าร้อนอ่ะ ก็ต้องไปขุดดินนอนนะคะ ขุดดินนอนกัน จะได้เย็นสบาย แต่งตัวแล้ว แต่งตัวแล้ว เดี๋ยวแม่เกียงก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเพราะว่ามันดึกแล้วตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว พอลงไลฟ์แล้วทุกคนก็จะได้ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ แม่เกียงขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ไข่หวานน่ารักใช่ใช่ต้นคลิปจะมีไข่หวานนะคะเดี๋ยวแม่เกียงลงไลฟ์แล้วก็จะได้ดูน้องไข่หวานนะคะจะได้ดูเข้าไปดูใหม่ย้อนหลังได้นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวแม่เกียงขออนุญาตลงไลฟ์นะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ